เสียงเพลงดังขึ้นอีกครั้ง มันกำลังขับขานความเศร้า และความงดงามในเบื้องลึกของความทรงจำ บทเพลงทำให้ผมมองเห็นรอยยิ้มของเด็กตัวน้อยคนหนึ่ง ได้ยินเสียงหัวเราะปนน้ำตา และเหมือนได้สัมผัสมืออันบอบบางนั้นอีกครั้ง หลายเดือนก่อน ผมได้พบเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่ง น้องเป็นเด็กน่ารัก ยิ้มเก่ง และเป็นที่รักของทุกคน เมื่ออายุได้2 ปี น้องป่วยด้วยโรคมะเร็งสมอง ส่งผลให้พัฒนาการทุกด้านของน้องลดลง ไม่สามารถพูดคุยสื่อสารได้เหมือนเดิม และต้องนอนอยู่ในโรงพยาบาลตลอดมา วันที่ผมได้รับรู้เรื่องราวของน้อง ผมตั้งใจว่าจะฝึกพูดให้น้องกลับมาสื่อสารได้อีกครั้ง และหวังว่าจะได้เห็นวันที่น้องเติบโตอย่างงดงาม การฝึกพูดครั้งแรกเริ่มต้นขึ้น พร้อมกับเสียงร้องไห้ เด็กน้อยถูกผ่าตัดมาหลายครั้ง และทั่วตัวถูกเข็มเจาะมานับร้อยๆครั้งคงกลัวไม่น้อยเลย ผมค่อยๆเข้าหา ทักทาย สัมผัสมือคู่นั้นเบาๆ และเริ่มเล่นกับน้อง จนความกลัวค่อยๆจางหายไป ในที่สุด การเล่นด้วยกันในวันนั้น ก็ทำให้น้องมีรอยยิ้มขึ้นมาจนได้ ผมสัมผัสได้ถึงพลังชีวิตที่สดใส และพลังใจอันเปี่ยมล้นของเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่ง ผ่านไปไม่นาน เสียงน้ำตาก็ค่อยๆเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ เรามีความสุขทุกครั้งที่ได้เล่นด้วยกัน พร้อมๆกับพัฒนาการของน้องที่ดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ น้องสื่อสารกับคนอื่นมากขึ้น ขยับแขนขา แสดงสีหน้าแววตาเพื่อสื่อสาร และเริ่มส่งเสียงเพื่อบอกความต้องการแก่คนรอบข้าง จนในที่สุด น้องใกล้เริ่มพูดเป็นคำอีกครั้ง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอดกังวลใจไม่ได้ก็คือ ความกลัวต่อการจากไปของน้อง การลุกลามของมะเร็ง การฉายแสงที่ทำให้ผิวหนังศีรษะของน้องไหม้ในทุกๆวัน บางวันน้องเอาแต่ร้องไห้ ศีรษะยังแดงจนแทบเล่นด้วยกันไม่ได้ มันช่างเจ็บปวดลึกเข้าไปในหัวใจของทุกๆคนมากมายเหลือเกิน แต่เด็กน้อยยังคงสู้ไม่ถอย และมีรอยยิ้มให้ทุกๆคนได้เสมอ ทุกๆอย่างกำลังผ่านพ้นไปด้วยดี น้องมีพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ในเดือนต่อมา วันหนึ่ง เด็กน้อยที่เคยร่าเริง สดใส อารมณ์ดี กลับไม่มีรอยยิ้มอีกต่อไป ไม่ส่งเสียง ไม่สื่อสารเหมือนเดิมอีกแล้ว ท้ายที่สุด เซลล์มะเร็งยังไม่หายไป อีกทั้งได้ทำลายสมองและเส้นประสาทใบหน้า มะเร็งได้เอาใบหน้าและรอยยิ้มที่สดใสของน้องไปแล้ว ผมไม่สามารถรับรู้ความสุขจากใบหน้าของน้องได้เลย ผมใช้นิ้วแตะมือน้องเบาๆ และเริ่มเล่นกันช้าๆอีกครั้ง น้องคว้านิ้วมือของผมไว้และกำนิ้วนั้นไว้แน่น เราเล่นจับมือแกว่งไกวกันไปมา พอผมหยุดน้องก็ขยับ ขยับมือและแขนขาทั้งสองข้าง บอกให้รู้ว่าอยากเล่นด้วย ใช้เวลาไม่นานนัก เราเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนานเช่นเคย แม้เส้นประสาทใบหน้าจะถูกทำลาย แต่แววตาแห่งความสุข และความรักจากหัวใจยังสัมผัสได้เสมอในตัวเด็กคนนี้ ทุกคนจึงยังมีความหวัง และพร้อมจะสู้ไปด้วยกันกับน้องเสมอ น้องไม่เคยท้อเลยแต่หลังจากนั้นไม่นาน ข่าวร้ายก็มาถึง ขณะนั้นในใจมันเต็มไปด้วยความว่างเปล่า อ้างว้าง และความเศร้าค่อยๆก่อตัวขึ้น จากนี้ผมคงไม่ได้เห็นรอยยิ้มและแววตาคู่นั้น คงไม่ได้ยินทั้งเสียงหัวเราะและเสียงร้องไห้ของน้องอีกต่อไป คงไม่ได้เล่นด้วยกันอีกแล้ว เมื่อเราได้พบหน้ากันในเวลานั้น น้องถูกเจาะด้วยสายระโยงระยางรอบตัว แต่กลับขยับปากเหมือนต้องการจะพูดกับผม และขยับแขนขาดีใจ ทำให้หลายคนที่มาเยี่ยมในวันนั้นกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ผมได้แต่เพียงมาบอกลา และนั่งกุมมืออยู่ข้างๆ ผมยังจำคำพูดที่พูดกับน้องในวันนั้นได้ดี คุณครูมาหาหนูแล้วนะ หากยังมีโอกาสเหลืออยู่เพียงน้อยนิด ครูก็อยากเห็นวันที่หนูเติบโต ขอบคุณรอยยิ้มและพลังที่หนูมอบให้ วันเวลาที่ผ่านมาช่างมีความหมาย แล้วครูจะไม่ลืมหนูนะ เมื่อกลับถึงบ้าน ผมตั้งใจทำของขวัญชิ้นหนึ่ง เพื่อมอบให้น้องในวันที่ต้องจากกัน ของขวัญชิ้นนั้นก็คือ การแต่งเพลงให้น้อง เพลงที่มีชื่อว่า ฉันจะยังรักเธอ I love you และแล้วเสียงเพลงก็ดังขึ้นเป็นครั้งแรกข้างๆเตียงก่อนถึงวันที่ต้องจากกัน เด็กน้อยต่อสู้จนลมหายใจสุดท้ายและได้กลับบ้าน ผมไปส่งน้องจนถึงนาทีสุดท้าย กำมือสุดท้ายก่อนที่เราจะจากกัน ผมได้ยินเสียงที่บอกกับผมว่า ยังมีชีวิตน้อยๆอีกมากมายฝากไว้ในมือผม รอยยิ้มของผมในวันนี้ จะมอบให้กับเด็กคนอื่นๆต่อไป และในนั้นจะมีรอยยิ้มของน้องอยู่ด้วยเสมอ การได้รู้จักกับน้อง ทำให้ผม ได้เห็นถึงหัวใจที่เข้มแข็งของเด็กตัวน้อยๆคนหนึ่ง ที่ไม่ยอมแพ้ และต่อสู้ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย ใช้ทุกลมหายใจอย่างมีคุณค่า พร้อมทั้งมอบความรักอันแสนงดงามไว้ให้โลกใบนี้ จากนี้ นางฟ้าตัวน้อยจะได้พักผ่อนให้สบาย เรื่องราวความรักที่เกิดขึ้น จะถูกจดจำไว้ตราบนานเท่านาน และจะเก็บเป็นแรงใจให้ใครอีกหลายคนต่อไป จากนี้ไม่ว่านานเพียงใด ผมและทุกๆคน จะคิดถึงน้องเสมอ เสียงเพลงดังขึ้นอีกครั้ง มันจะขับขานความรัก และความงดงามในห้วงหนึ่งของความทรงจำ ให้คงอยู่ตลอดไป ฉันจะยังรักเธอ I love you. รอยยิ้มของเจ้าตัวน้อย มอบความรักให้โลกทั้งใบ เธอทำสิ่งใดช่างดูสวยงาม เธอค่อยๆเติบโต ช่างคิดช่างคุยช่างถาม ยังมีฝันให้เธอติดตามอีกมากมาย แต่เธอยังก้าวไปได้ไม่ไกล ดวงใจต้องมาเจอกับฝันร้าย ชีวิตต้องเปลี่ยนไป เจ็บปวดทั้งใจและกาย แต่ความหมายของความรักไม่เคยแปรเปลี่ยน เธอไม่ท้อเธอยังสู้ เธออยากอยู่กับฉันให้นานนานแม้วันนี้จะกลายเป็นวันวาน เลือนหายไปดังความฝัน ฉันจะจับ มือเธอไว้ กอดดวงใจเราไว้เคียงกัน ฉันอยากจะเห็น วันที่เธอได้เติบโต แต่เธอกลับต้องจากไป แต่ก็ไม่เป็นไร เธอจะเป็นแรงใจให้อีกหลายคน ได้เติบโต สู่วันที่หวัง เธอต่อลมหายใจ ให้คนสิ้นไร้พลังได้มีชีวิต อีกครั้งสมที่ตั้งใจ ถึงเวลาต้องจาก คนดีขอเธอพักให้สบาย เรื่องราวของเธอจะมีความหมาย แม้นานเพียงใดจะคิดถึงเธอ แม้นานเพียงใดจะยังรักเธอ ฉันจะยังรักเธอ I love you.